ทำอะไรอยู่ก็ทำเอ้ยหยุดนี่หว่าหยุดหยุดหยุด ยาวหนึ่งครั้งหยุด สัญญาณอะไรคะ ทำต่อไป ทำอะไรอยู่ก็ทำต่อไป ต้องยาวต้องยาว
เกิดเหตุการณ์สำคัญ
เกิดเหตุการณ์สำคัญ เอาใครช้าใครมาช้าคนนั้นจะแพ้นะใครมาช้า ไหนช้าสุด
เอาทีนี้ ให้แบ่งเป็นแถวเดียว ให้แบ่งเป็นแถวเดียวเมื่อกี้นี่ที่ครูแบ่งไปให้ไปเข้าเป็นแถวเดียวเอาเฟรมกับกีวีมาเข้าแถวเดียวกันเข้าใจไหมครับที่ครูแบ่งเป็นกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยให้เขาเอาแถวเป็นหนึ่งแถวแถวซ้อนลึกเร็วเร็วทีเดียวจบเอาแถวเป็นหนึ่งแถวจัดแถวเป็นหนึ่งแถว ไม่เข้าใจคำว่าหนึ่งแถวเหรอ
ต้นไม้ต้นที่หนึ่งจัดเป็นหนึ่งแถวเมื่อกี้ต้นไม้ต้นที่สองจัดเป็นหนึ่งแถว
ก็จับน้องด้วย ไอ้ที่แยกไปด้วยกันให้อยู่แถวเดียวกันเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ใครอยู่แถวไหนจัดเป็นหนึ่งแถว เมื่อกี้ใครไปต้นไม้ต้นที่สองอ่ะจัดแถวจัดแถว
แถวเอาเนตรนารีประกบท้ายประกบท้ายเอาทีนี้จับเอว
นี่นาลีมาอยู่ข้าง มาอยู่ท้าย
จับเอวครับจับเอวจับเอวเพื่อนห้ามหลุดจับเอวเพื่อนทีจมแล้วที่ไปใส่ ยงดีมาอยู่ข้างหน้านี้
จับเสเอวเพื่อนจับเสเอวเพื่อน
จับเอวจับเอวแล้วเดินไปตั้งจุดตรงนู้นครับโดยพาเล่นเกม
เอวเพื่อน
จับเอวเพื่อนจับเอวเพื่อนห้ามหลุด
จับเอวจับเอว
ห้ามหลุดห้ามหลุด จับแบบห้ามหลุดเดินไปเลยเดินไปตั้งตรงนู้นเลยครับ เราจะพาเล่นเกมน้ำเราจะพาเล่นเกม
อย่าหลุดนะ
หนูนอนไปเลยเดินด้วยกัน
เกมหนอนเกมหนอน
แข่งกันตามทีมห้ามละห้ามขาดห้ามหลุด ไปเฟรม
จับแน่น
ไปยิงเฟรมก็เฮ็ดหนายากแต่เอาไปตั้งแถวใครแถวไปตั้งแถวใครแถวมันที่แบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มเมื่อกี้ตั้งแถวใครแถวเรานะครับ ไปยืนอยู่ตรงอาอย่าไป